สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูเป็นรถกระบะนะครับ เป็นเจ้า Toyota Revo ตัว 2.8G เกียร์ออโต้นะครับ ปี 2018 ตัวนี้เป็นตัวขับ 2 นะครับ แต่ว่าเจ้าของเดิมไปติดสติกเกอร์ด้านหลังมาเป็น 4x4 นะครับ แต่ตกแต่งภายในมาเดี๋ยวแจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปก่อนนะครับ ว่าเป็นตัวขับ 2 ครับแต่คันนี้ได้มานี่รถนี่สภาพสวยมากครับ เดิมสนิทจริงๆคันนี้ ไม่มีการชนเลยครับ แล้วก็วิ่งน้อยมากด้วย เดี๋ยวพาไปดูสภาพกันครับเดี๋ยวเริ่มจากด้านนอกก่อนเนอะด้านนอกเนี่ยได้เป็นแม็กขอบ 20 นะครับ มาแล้วก็ได้เป็นยาง นิโต้นะครับ ปี 2018 เลยยางยังใหม่ๆอยู่นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ได้เป็นในส่วนของ โช้คนะครับ ไม่ทราบจะเห็นเนี่ยครับ ได้เป็นตัวสปริงแต่งนะครับของ Profender มาด้วย ครับ เป็นตัว4ประตูนะครับ สวยเลยคันนี้สวยจริงๆเนี่ยครับไปติดสติกเกอร์ตัว 4x4 diff lock มานะครับ แต่จริงๆเป็นขับ2แล้วเดี๋ยวมีตกแต่งด้านในด้วยเดี๋ยวเราพาไปดูกัน คันนี้นี่แต่งมานี่ถ้าไม่ได้ก้มไปดูเพลาข้างล่างนี่คิดว่าขับ4จริงครับคันนี้ มีในส่วนกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ ด้านท้ายก่อนนะครับ เนี่ยรถนี่สภาพป้ายแดงเลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเบาะ นี่เหมือนออกมาจากโรงงานยังไงอย่างนั้นเลยครับ สภาพนี่ สวยจริง ตัวนี้มีในส่วนของแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังให้ด้วย เจ้าของเดิมนี่ติดตั้งเป็นพรมเข้ารูปมาให้แล้วนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวกุญแจ keyless มาให้ครับ สามารถกดเปิดปิดได้จากตรงนี้เลย ไม่ต้องเอากุญแจออกมาไขนะครับ ตัวนี้มันจะได้เป็นเบาะไฟฟ้าด้านคนขับมาให้ครับ แต่ว่าถ้าด้านผู้โดยสารด้านข้างก็ยังเป็นเบาะปรับมือครับ แผงข้างนี่เป็นเกี่ยวกับควบคุมกระจกนะครับ ควบคุมกระจกออโต้ไฟฟ้าทั้ง4บานเลย แล้วก็มีตรงนี้ กระจกหูช้างนะครับ กระจกมองหลังเนี่ยพับไฟฟ้าได้ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ push start ให้นะครับ เนี่ยตัวนี้เขามีติดตรงนี้เพิ่มเติมเหมือนตัวขับ4ล้อนะ แต่ว่าใช้ไม่ได้จะติดให้ดูสวยงามครับ ระบบความปลอดภัยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยตัวนี้ก็จะมีในส่วนของแอร์แบ็กข้างมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ม่านถุงลมนิรภัยมาให้ ครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้วิ่งน้อยนะครับคันนี้ ไม่เนี่ยวิ่งอยู่แค่39,900ครับ วิ่งน้อยมากรถเข้าศูนย์ตลอดนะครับคันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าแต่งเป็นขับ4เนี่ยคือเขาก็ไปเปลี่ยนในส่วนของตัวแผงคอนโซลตัวเนี้ยมีสวิตช์ขับ4มาให้ด้วยครับคืออย่างที่ผมเรียนไว้ถ้าไม่รู้เนี่ยเข้ามาไม่ได้ไปก้มดูช่วงล่างดูเพลาเนี่ยจะคิดว่าเป็นขับ4จริงๆคันนี้ ครับ เริ่มจากหน้าจอตรงนี้ก่อนนะครับหน้าจอตรงนี้ก็ เป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะมี ส่วนของแผนที่มาให้ด้วยครับแล้วก็พร้อมกล้องมองหลังมา ครับ ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะครับด้านซ้ายมือนี่ก็เกี่ยวกับเครื่องเสียงแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ด้านขวามือนี่ก็จะเป็นการเรียกดูข้อมูลต่างๆนะครับของรถ ครับสามารถกดเรียกดูข้อมูลต่างๆได้ ตัวนี้มีในส่วนของ Cruise Control มาให้ด้วยนะครับจะเป็นก้านอยู่ด้านล่างตรงนี้ ครับ แอร์เนี่ยก็แอร์เป็นระบบออโต้มาให้ครับด้านล่างนี่ก็เป็นปุ่มควบคุมต่างๆเนอะ auto off การป้องกันการลื่นไถลเนี่ยแต่เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยน่าจะใช้ไม่ได้ครับเป็นของเกี่ยวกับระบบขับ4ครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม Eco Mode นะครับ Power Mode นะ ตัวเนี้ยจะเป็นในส่วนของเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบPaddle Shift มาให้ด้วยครับสามารถปรับ ลดเกียร์เพิ่มเกียร์ได้จากตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นลดเกียร์นะครับเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้จากตรงนี้ ออปชันที่ให้มานี่ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะเนี่ยดูอย่างคอนโซลเนี่ยครับไม่มีรอยขีดข่วนเลยครับ มาสภาพสวยเนี่ยตรง metallic ตรงนี้ก็ไม่มีรอยขีดข่วนอะไร เก๊ะเนี่ยจะเป็นเก๊ะ2ชั้นตัวนี้จะเป็นในส่วนของเก๊ะชั้นบนชั้นล่างตรงนี้เขาจะมีในส่วนของกล่องเนี่ยครับ ECU Shop อะไรตัวนี้เป็นกล่องแต่งนะครับเหมือนเพิ่มความแรงให้กับตัวรถมาให้ด้วย ครับ เนี่ยให้ดูสภาพเบาะนะครับ สภาพสวยครับคันนี้สวยเลยน้องๆป้ายแดงเลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของเบาะคนขับด้วย เนี่ยปีกเบาะนะครับไม่มีรอยยับรอยอะไรสภาพเดิม โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องครับ มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมให้ดูก่อนนะครับว่ารถนี่เดิมจริงนะครับไม่เคยมีการชนหรือถอดทำสีนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับสีเดิมๆเลยซิลิโคนเดิมๆจากโรงงานเลย ให้ดูหัวน็อต ฝากระโปรงไม่เคยมีการขันนะครับเนี่ย เดิมจริงครับ ทางเจ้าของเดิมเขามีส่วนเพิ่มเติมคือติดตั้งตัวนี้ครับเป็นตัวไอ้โช้คค้ำฝากระโปรงมาให้นะครับเวลาเราใช้งาน service เนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกไม่ต้องเอาเหล็กค้ำขึ้นค้ำก็เปิดได้เลยมีติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตัวค้ำโช้คตัวถังมาให้ด้วยนะครับ เนี่ย ครับผม มันก็ช่วยในการขับขี่นะครับการเข้าโค้ง ครับ ให้ดูเครื่องครับ เครื่องนี่แห้งๆเลย ไม่มีรอยคราบสกปรกเลยเจ้าของเดิมนี่ใช้รักษามาก สำหรับเจ้า Toyota Revo ตัว 2.8G Auto นะครับ ตัวนี้ขับ 2 นะครับ ปี 2018 กับของแต่งล้นๆอย่างเงี้ย เราตั้งราคาไว้อยู่ที่ 89,000 บาทครับ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถยนต์มือ2อยู่นะครับ สามารถกดติดตามทางช่อง YouTube ผมไว้ได้นะครับ หรือสามารถโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ 064-1188-887 ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ